ทำไมต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย ทั้งที่เขาก็ไม่ได้ขอเกิด ทำไมต้องสำนึกรู้บุญคุณหัวหน้าเจ้านายที่เขารับเข้ามาทำงาน ทั้งที่เราก็เข้ามาทำงานให้เขา นี่คือวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันนี้แต่ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดไหม ไม่ผิดครับ ถามว่าเป็นเรื่องที่ถูกไหม ก็ไม่ถูกครับ เพราะเรื่องนี้ไม่มีถูกไม่มีผิด ผมมีประสบการณ์ในเรื่องของรับคนเข้าทำงาน ซึ่งการรับคนเข้าทำงาน ผมมีโอกาสเลือกคนเข้าทำงานหลายคนมาก แต่มีคนหนึ่งที่เขาบอกว่าหลายเดือนแล้วที่เขาไม่ได้รับเงินเดือน ซึ่งผมก็เห็นใจและผมกำลังหาคนอยู่ ก็เลยรับคนนี้เลย แต่หลังจากที่เขาเข้ามาทำงานเขาก็ทำงานดีครับ ผมก็เปิดโอกาสให้เขาทำงานติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้เพื่อเขาจะได้เติบโต แต่สิ่งที่เขาตอบแทนผมมาคือ เขาไปบอกใครต่อใครว่า ผมไม่มีความสามารถ เขาเป็นคนทำงานให้ผมทั้งนั้นเลย ซึ่งถามว่าเขาคิดถูกคิดผิดไหม ไม่ถูกไม่ผิดครับ แต่เขาก็ต้องยอมรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เหมือนเราล่ะครับ ที่มีคนปฏิบัติดีกับเรา อีกคนหนึ่งปฏิบัติไม่ดีกับเรา เราจะเลือกทำงานกับคนไหน เราจะเลือกมีปฏิสัมพันธ์กับคนไหน การกระทำเช่นนี้ที่เป็นลบต่อบุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าคนที่ให้โอกาสเขา คนอื่นที่เขาเห็น เขาก็ไม่กล้าที่จะร่วมงานด้วย อย่างมากเขาก็แค่เชียร์เป็นเพื่อน แต่เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เขาจะต้องร่วมงานด้วย เขาก็จะไม่เลือกทำงานด้วย นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีความจำเป็นเลยครับ ที่จะบอกว่าจะต้องตอบแทนบุญคุณจะต้องชื่นชมหัวหน้าไม่จำเป็น ทำในสิ่งที่ควรทำแต่อย่าไปด้อยค่าผู้อื่น การตอบแทนไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปพี่นอกพี่เทาจะต้องทำอะไรตามนะครับ ตอบแทนคือทำผลงานให้ดีให้เกียรติเขา นั่นก็คือการตอบแทนแล้วครับ เขาจะทำแบบเดิมก็ได้ ซึ่งเขาก็จะต้องยอมรับผลที่ตามมานะครับ คือไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกัน งานก็คืองาน แต่ความเป็นจริง เราไม่พอใจคนนี้ คนนี้ไม่พอใจเรา เราคิดว่าเราจะทำงานด้วยกันได้ดีไหมครับ อย่างมากก็ทำงานตามที่มอบหมาย งานที่ควรจะพัฒนาใครจะทำครับ ที่ผมจะตบท้ายด้วยว่าทำไมจะต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วย กับเด็กยุคใหม่ ไม่จำเป็นต้องไปถามคนอื่นครับว่าควรจะเป็นลูกกตัญญูหรือไม่กตัญญูหรือไม่ แต่น้องๆก็จะต้องรับผลที่ตามมานะครับว่าคนอื่นที่รับรู้ในพฤติกรรมของเรา เขาก็จะไม่กล้าจะมาข้องแวะกับเรา เพราะเรามองผลประโยชน์อย่างเดียว เรามองตัวเราเป็นจุดศูนย์กลางอย่างเดียว การทำงานหรือการมีปฏิสัมพันธ์คือผลประโยชน์ล้วนๆ จะไม่มีความรู้สึกที่อยากช่วยเหลือกัน จะไม่มีความรู้สึกที่อยากจะสนับสนุนกัน หรือเมื่อมีโอกาสอะไรใหม่ๆ จะมอบโอกาสให้คนคนนั้น เพราะอะไรล่ะครับ ให้ไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ ซึ่งนี่คือผลจากการกระทำที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ทุกคนที่ทำก็จะต้องยอมรับผลลัพธ์นั้นครับ ส่วนคนที่ตอบแทนบุญคุณเขาก็จะได้ความยุ่งยาก เขาจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เงินที่เขาควรได้ใช้เอง เขาก็ต้องเจียดให้พ่อแม่ผู้ปกครองเขาหรือผู้ที่มีบุญคุณเขา เงินมันก็น้อยลง ใช้ชีวิตก็ลำบากขึ้น แต่สิ่งที่ดีกลับมา มันก็จะทำให้ใจเขากว้างขึ้น ทำให้ได้รับการเอ็นดู ได้รับการยอมรับ ได้รับโอกาสอะไรต่างๆกลับเข้ามา จากผู้ใหญ่ที่หยิบยื่นให้ เราเลือกอะไรเราก็ต้องยอมรับผลลัพธ์นั้นครับ เลือกได้ครับ อย่าไปหาเหตุผลเลยครับว่าอยากจะทำหรือไม่อยากจะทำ เพราะอันนั้นเพราะอันนี้ไม่ทำคือไม่ทำครับ แต่สิ่งที่ผมฝากไว้คือทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอครับ